ขอน้อมถวาย
ส่วนคนดีทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่แห่งนี้ตามสมควร
อิตายะ สุขายะ
เป หิยาติมิเต
ที่ยังก็คือ
เสียงคน แต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยดื่มนมวัวก็มีประโยชน์ทำให้ร่างมีแต่ดีไม่มีโทษ ไม่มีโทษมีแต่
ไม่มาเหรอพี่อ้อมไปไหน
เออเขาก็อยู่ด้วยอาสามียืนตรงนี้หน่อย
แห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า อสกได้ดำเนินกิจการการส่งเสริมการอาชีพ
แต่ทำพิธี ถวายพระพรแล้ว เราจะร่วมกันทำบุญเพื่อเป็นมิ่งมงคล และก็เป็น
ทั้งหมดคือ แปดสิบเจ็ด รูปนะครับที่ท่านแรกๆก็จะเพิ่งเน้นเน้นในรูปแรกนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับยังยาวอยู่นะแล้วก็เตือนข้อคิดเตือนใจนะครับเนื่องจากว่า
ถึงปัญหารุนแรงของประเทศระหว่างนมกับเหล้า
ครับมีความแล้วก็รับบิณฑบาตนมสดในครั้งนี้และขอ ขอบคุณ นะครับแต่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมนะครับมาร่วม
ละ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลิตรโอ้โหถ้าเปลี่ยนมาเป็นนมนี่มันจะ นะคะ
คนไทยนะครับโอ้
ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่เตรียมนมมาแล้วไม่พอนะคะเรายัง
ขอบคุณนะคะ
เด็กก็จะบำรุง